เขามาแล้วเขาคือประธานหยองกลุ่มวัยรุ่นอินโด เอาพี่มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากข้างหลังครับ
มาจากข้างหลังครับขอบคุณสำหรับคำตอบนะครับ เฮ้ยเรามีกันอยู่กี่คันเนี่ยพี่
อ๋อตอนนี้มาได้3
หลายคันเนี่ย
คัน
ครับโอ๊ย
ครับจริงๆถ้าฝั่งของสมุทรปราการกรุงเทพ
ครับ
น่าจะมีประมาณ5-6 คันประมาณนี้ครับ
5คัน เฮ้ยลืมแนะนำตัวหน่อยเผื่อบางคนยังไม่รู้จัก
อ๋อ เดี๋ยวขอตั้งรถแป๊บนึงนะครับ
ไม่ได้
<laughs> เอาเลยเหรอ
เอาเลย
ชื่อ หยองมาครับนะครับผม
อย่ามาครับนะครับผม
ก็เพจหยองมาเที่ยวหยองสองล้อทัวร์นะครับหรือ YouTube ช่องหยองมาครับนะครับ
ผมขออะไรพี่อย่างหนึ่งได้ไหมครับ
ครับผม
ถอดหมวกก่อนได้ไหม
<laughs> โอเค
โหนี่วันนี้แบกของมาด้วยเนี่ย
ครับผมแบกของมาด้วยครับ
โอ้โหเป็นผู้ชายที่สร้างสรรค์แต่สิ่งที่ไม่รู้อะไร มีแต่สิ่งใหม่ๆ
ครับ
แล้วทำอะไรคือ จะทำแล้วคือจะเป็นกระแสตลอด
ครับ
ก็คือเขานี่แหละ อ่ะพี่หยอง
ครับ
ยังไงเป็นมายังไง ในคลิปที่แล้วเนี่ยน้าบอยก็เหมือนกับบอกว่าไม่มีรถกระบะถูกไหม
เราก็ทำพ่วงมาเพื่อที่จะขนของนะครับผม ก็ตั้งใจที่จะขนของไปงานพระป่านางรองนะครับที่สติกเกอร์นี่เลยที่ล่าสุดที่เราไปมานะครับ
ครับผมผ้าป่านางรอง
ครับ ครับ
บุรีรัมย์
ใช่ครับก็เลย เห็นเขามีกลุ่มลากพ่วงขับไทยแลนด์อะไรอยู่แล้ว ไม่รู้อะไรไปโดนใจนะครับเฮ้ยอยากทำพ่วงว่ะผมก็เลยคุยกับตานนท์ทำพ่วงด้วยกันเปล่า ผมก็เลยขึ้น2ลำพร้อมกันเลยนะครับ ก็เลยได้รูปแบบของหางนี่ได้รูปแบบจากพี่ที่สระแก้วมาก็คือจะเราก็มาแบบ เสริม ตรงที่เขาแบบว่าแก้ไขจุดต่างๆที่เรา
เขาเจอมา
ใช่ครับคือเราอยากแบบ แต่โครงสร้างอาจจะเหมือนเขานะครับผมโครงสร้างจะเหมือนเขาเกือบทุกจุดแต่ก็มีแบบดัดแปลงตรงนี้มั่งทำเป็นแบบสปอยเลอร์นะครับผม
สวยเลย
ก็คือเอาไว้เป็นที่จับยกหางขึ้นนี้แหละ
โอ้
ครับ
มันเบาขนาดนั้นเลยครับพี่
โอ้หนักครับหนัก <laughs> มีอันนี้แบกของมาน้ำหนักน่าจะประมาณ30
ผมพี่ยกเหมือนเบาเลย
โลได้ครับ
โอ้
ครับผม
ช่างคิดจริงๆ <laughs> แล้วเป็นไงพี่หยองรถเรามันเป็น150 แล้วการวิ่งความเร็วมันสามารถไปถึงซีซีรถมันไหม
150ครับ
น้ำมันเครื่อง Enduro เข้าเพิ่มแล้วนะครับผมก็ นะครับสำหรับรถซิ่งเลยนะครับสำหรับรถหลังถนนนะครับลูกเล็กลูกโตลูกเดิมรถทริปรถใช้งานนะครับใช้ได้หมดเลยนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับสั่งได้เลยนะครับที่เฟซผมนะตอนนี้ปรับราคาใหม่แล้วนะครับเพิ่มมานิดเดียวนะครับยังไม่เกิน200 บาทนะครับเบอร์40นะตัวนี้ตัวแนะนำเลยนะครับ Pertamina Enduro นะครับผมของเพิ่งขาดไปแป๊บนึงนะครับแล้วก็ตอนนี้ของเข้ามาเพิ่มแล้วนะครับผมใครจะเอาเป็นขวดหรือว่า จะเอาเป็นลังนะครับหรือว่าจะสั่งกี่ขวดนะทักเฟซผมมาเลยนะครับตอบ24 ชั่วโมงแน่นอนนะครับผม ฝากกันด้วยนะครับกับแบรนด์ Pertamina Enduro กับตัวนี้นะครับตัวยอดฮิตขายดีเลยครับผม
ถึง
มันวิ่งได้เท่าไหร่พี่104
104มันก็แบบเครื่องมันรอบเครื่องมันตันๆอ่ะเพราะว่ากล่องเราจูนมาแค่ล้อ12,000 รอบ
มันหมายความว่าไงครับพี่หยองคือเอางี้ดีกว่า
ก็คือถ้าสุดรอบเครื่องมันเลย
ก็คือถ้าเราไม่ลากพ่วงเนี่ย
ครับ
เราสามารถบิดได้เต็มบอก
เต็มปอก
แล้วพอเราลากแล้วเนี่ยสเตอร์ที่เราเคยยืนไว้บิดจนเต็มปอกเนี่ยมันต้องเพิ่มอัตราทดถูกไหม
ต้องเพิ่มอัตราใช่ครับก็คือผมจะปกติถ้าผมไปสภาพรถเปล่าๆผมอาจจะใส่สเตอร์15 38แต่ถ้าเรามีน้ำหนักของเนี่ยผมก็ยืนหน้าเป็น14ก็เป็น14 38
อ๋อฟันหนึ่ง
ครับผม ใช่ครับลดลงฟันหนึ่ง
มันสะเทือนไหมเนี่ยครับพี่หยองเหมือนจะสะเทือนนะ
สะเทือนไหม
กำลังรถมันเหลือๆมันเหมือนนั่งขี่น่าจะหมดอ่ะเนาะ
รถไม่สะเทือนครับเพราะว่าเราพอเรามีน้ำหนักของไปเยอะแล้วบวกกับชนลมอ่ะ
ครับ
มันขี่กำลังพอดีเลยครับ
ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้ทำความเร็วเยอะเท่ารถเปล่า
คือก่อนที่จะถึงวันทริปอ่ะ
ครับ
เราได้ทำการ test หลายวันมากที่ผมเห็น
ใช่เราก็ลอง
ถูกต้องไหม
test หาศูนย์ล้อว่ารถมันหางมันกินซ้ายกินขวาหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ test ว่า เวลาเราขี่ไวไปแล้วอ่ะคือหางมันร่อนมันส่ายไหมเงี้ยเราจะได้กะถ่วงน้ำหนักถูกว่าเราต้องวางน้ำหนักของไว้ประมาณช่วงไหนครับ
ครับ แล้วพอเราได้ไปทริปไปแล้วพี่
ครับ
ไปกลับมาแล้วพอใจไหม ผลงานตัวเอง
สำหรับผมตอนนี้ผมว่าผมพอใจแล้วยืนพื้นร้อยได้
เรียนพอ100ได้
ยืนพื้นร้อยได้ขนาดผมแบกของไป แล้วก็มีกรงแมวไปด้วยนะผมใส่กรงแมวไปด้วยแล้วผมก็พันซีลกรงแมวไว้แต่เวลามัน
อ๋อมีกรงแมวไปด้วย ไม่โดนลมใช่ไหม
ใช่ครับก็คือแต่จังหวะเวลามันโดนลมปะทะหนักมันก็อาจจะแบบมีแกว่งหน่อยแต่ว่ายืนพื้นร้อยได้สบายเลย
ใช่ใช่ อันนี้กรณีมีคนซ้อนด้วย
ใช่กรณีมีคนซ้อนด้วย
โอ้โหใช้เวลาทำนานไหมครับพี่หยองโปรเจกต์นี้
ก็โปรเจกต์นี้ถ้าตอนนี้คือเอาง่ายถ้าจะเอาสเปคเนี้ยถ้าจะให้ทำคือผมรู้แล้ว
คิดแล้วทำเลยไหม
คำนวณเหล็กอะไรเงี้ย เรารู้แล้วมันก็จะไวประมาณอาทิตย์กว่าๆเสร็จรวมทำสีแล้วนะ
ครับ
ครับผม มันต้องมีเวลาทำจริงๆครับพวกนี้
เห็น ครับเห็นน้องๆเขาก็สนใจใช่ไหมครับพี่ก็บอกราคา
ใช่ครับก็เห็นถามมันเยอะครับแต่ว่า
พอบอกราคาไปเขาก็
เขาคิดว่าบางคนก็ว่าไม่แพงบางคนเขาก็ว่าแพงถ้าคนเขาแบบว่าไม่รู้ต้นทุนเราว่า อะไรแต่ละชิ้นเนี่ยมันก็มีราคามันอยู่แล้วอย่างล้อผมได้มือสองมาแล้วผมมาทำสีอีกเนี่ยเฉพาะล้อผมได้มาก็550แล้ว
ครับ โอ้นี่มันล้ออะไรครับพี่หยอง
ยางไม่รวมยางอีกนะ
นี่มันล้ออะไรครับเนี่ย
อันนี้มันเป็นล้อรถป๊อปครับล้อ ดีโอ10 นิ้ว
10 นิ้วอ๋อเหมือนกับของนาบอยเลยก็คือ 10 นิ้วเหมือนกัน
ครับผม ใช่ครับ 10 นิ้วเหมือนกัน ครับผม
10 นิ้วแล้วก็
แค่
องศาโช้คอะไรเนี่ยพี่หยองอ่ะของนาบอยเขา
ครับ
อะไรนะสปริงมีข้างเดียว
สปริงมีข้างเดียวเพราะว่า
แล้วยังไง ครับ
ของน้าบอยโช้คเขามันเป็นตัวแข็งด้วย
อ๋อโช้คแข็ง
มันเป็นโช้คเป็นตัวแข็ง
ครับ
แล้วถ้า น้ำหนักขนของถ้าน้ำหนักน้อยครับคือโช้คหลังมันจะไม่ค่อยทำงานมันจะทำให้หางมันกระด้างก็คือเหมือนรถแบบไม่มีโช้คอ่ะมันจะแบบหางมันจะกระเด้งกระเด้งเวลาลงหลุมหรือ
ครับ ครับ
โดนทางเนินอะไรอย่างนี้เลยครับน้าบอยแกก็เลยถอดสปริงออกตัวนึง
ข้างหนึ่ง
ครับผมเพื่อที่ให้โช้คมันอ่อนลง
อันนี้พี่หยอง ขยมให้ดูได้ไหมครับ
ของผมแล้วครับนี่
อันนี้โช้คมันนิ่มหรือมันยังไงครับพี่หยอง
อันนี้มันนุ่มเลยครับของคายาบ้าครับ
นุ่มเลย KYB
ใช่ครับมาทำลากพวกนี้ถือว่าแบบกำลังดีเลยครับแต่ตอนที่ผมมา
ครับ
แบกน้ำหนักของ50โลนะผมต้องปรับมาอยู่ช่องระดับ3เลยครับ
หมายความว่าปรับให้มันแข็งขึ้นนะครับ
ใช่ครับเพราะว่ามันเจอ50โลไปมันนุ่มกว่านี้เยอะเลยครับ
ใช่ไหม อ๋ออันนี้คือกลับมาแล้วไหมครับ
อันนี้อยู่ระดับ2ครับ
ระดับ2
ครับผม
โอ้โห
นะครับใครจะทำพ่วงก็แนะนำเลยโช้คคายาบ้าครับมันนุ่มนวลมากครับแต่ถ้าไปใส่กับรถนะถ้าเป็นรถที่ต้องการแบบเดินทางไกลแล้วแบบใช้ความเร็วเยอะ
ดี
ผมลองทดสอบใช้แล้วมันค่อนข้างจะไม่ค่อยเอาจะเอาถนนนะครับ
ยังไม่ค่อยตอบโจทย์ ครับ
แต่ถ้าแบบเหมาะสำหรับ รถที่เขาแบบขี่ช้าๆแบบคนมีอายุที่เขาไม่ค่อยขี่ไวอะไรครับแล้วก็แบบพวกรถวินอะไรเงี้ยที่ แบก2แบก3เงี้ยเวลารับลูกค้าผมตัวเนี้ยดี
ตอบโจท
ตอบโจทย์ครับผม
ย์ดีกว่าครับแล้วเรื่องการจับแบบนี้นะครับพี่หยองจับมือกับของรถน้าบอยหรือเปล่า
ครับผม ไม่ใช่ครับอันนี้จะคนละแบบกับของนาบอยนะครับตัวนี้จะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันเจาะไหมเนี่ย
ใช่ครับจะเจาะข้างสวิงอาร์มนะผมเจาะ
อ๋อเจาะเลย นี่
ข้างรูยึดน็อตโชคนะครับ
นี่เจาะเลย
ครับผม
โอ้ แล้วสองข้างคือต้องเจาะให้เท่ากันใช่ไหมพี่กับข้างนู้น
ใช่ครับจริงๆเราไม่ต้องเจาะให้เท่ากันได้แต่ตอนเชื่อมคือมันต้องจับแบบที่รถ
อ๋อจะแบบที่รถ
ใช่ครับ แต่นี่ก็คือผมก็เจาะเท่ากันทั้งสองข้างนะครับ
แล้วก็เหล็กพวกนี้ก็คือ ก็ต้องซื้อมานะพี่เนาะ
ใช่ครับก็คือเหล็ก เฉพาะหางนึงนี่ใช้เหล็กประมาณ9เมตรนะครับสเปคนี้ใช่ครับ
9 เมตรนะครับ ยางยาว
ครับผมเพราะว่ามันก็ต้องแบบรวมๆกันอะหลายๆส่วนอย่าง40เซน50เซนแบบท่อน2ท่อนบวกกันมันก็
โอ้โห
หลายเมตรแล้วครับ
ครับผมแล้วก่อนที่เราทำตัวนี้พี่หยอง
ครับ
ตัวที่สำหรับบรรทุกกล่องเนี่ยเราวาดเราต้องเอากล่องมาก่อนใช่ไหม
ใช่ก็คือเราต้องหาสเปคของกล่องที่เราจะบรรจุของมาก่อนว่าเราต้องใช้กล่องขนาดกี่ลิตร
ครับ อันนี้กี่ลิตรได้พี่อันนี้
อย่างถ้าเราอันนี้กล่องเป็นกล่อง100ลิตรครับ
100 ลิตร
เป็นกล่อง100ลิตรครับผม
แพงไหมเนี่ยพี่หยองหลายกี่ร้อยเนี่ยน่าจะเป็นร้อยนะหลายร้อยนะ
300ครับผมเฉพาะกล่องอันนี้ผมไม่ได้มาจาก
อ๋อ
โฮมโปรนะครับ
ผมโปร
ครับผม
สุดยอดจริงๆ <laughs> นี่คือคันที่2นะครับ
ครับ เนี่ยยางหน้าเนี่ยตั้งแต่เบลรีวิวเมื่อ
แต่คือ
อะไรนะเขาค้ออ่ะ
ปีที่แล้วป่ะ โอ้นานจัดเลย
2 ปีแล้วปะ
ปีกว่าแล้วปีครึ่งแล้ว
<laughs> ยังอยู่ครับเส้นนี้แต่ตอนนั้นรู้สึกจะเป็นล้อส้มอยู่
หล่อส้ม
อันนี้มาแปะเป็นสติกเกอร์ลายพรางนะครับ
โอ้แล้วก็มีมาเลเซียเข้ามาด้วย
ครับผม อันนี้เป็นท้ายมาเลเซียครับท้าย EX5
<laughs> มันคือ ดีท้ายของดีม ที่เป็นรหัสซุปเปอร์คัพของมาเลถูกต้องไหมครับ
ใช่ ใช่ครับบ้านเขาจะเรียกเป็นตัวรุ่นEX5
เอกไฟจริงๆมันก็รหัสเดียวกับดีม100นะพี่
ครับผม ใช่ครับโครงตัวเดียวกันเลยคือบ้านเขาก็จะสั่งชุดสีหน้าไม้อะไรทั้งชุดบ้านเราไปใส่รถบ้านเขามันก็ดูแปลกตาบ้านเขา
บ้านเรา ครับ พอบ้านเขาก็พอเราบ้านเราก็ไปเอาบ้านเขามา
ใช่
<laughs> แพงไหมเนี่ยพี่หยองเนี่ยที่เราเห็นเอาบังโคลนท้ายเนี่ย
อ่า ชุดนี้ผมได้มาฟรีครับ
เอาได้มาฟรีด้วย
ใช่ครับเพื่อนจากมาเลเซียเขาส่งมาให้
โอ้แต่ถ้าราคาซื้อผมไม่แน่ใจน่าจะหลักร้อยนะคิดว่า
ไม่แน่ใจครับแต่ว่าโดนค่าส่งอะไรไปด้วยก็ถ้ามาขายเราก็น่าจะมีหลักพันนะผมว่า
เอาน่าจะติดพันใช่เพราะมันมีบางแต่ด้วยนะอีกชิ้นหนึ่ง
ใช่ครับได้มาเนี่ยแหละครับ <laughs> ที่เจ้าที่เห็นเนี่ยยังไม่ทำสีครับเอาไว้งี้ก่อนเป็นม่วงแดงไปก่อน
ม่วงแดง
ครับผม
แล้วก็ตรงนี้ชิ้นพลาสติกไม่ใส่แล้วนะพี่หยอง
ไม่ได้ใส่มาครับ
อะคริลิกอะคริลิก
ใช่ครับที่ทำอะคริลิกไปตอนออกทริปกับเบลนะครับ
ครับผม ยังอยู่เหมือนเดิมเลยคันนี้
ครับยังแทบจะไม่ได้พักเลยคันนี้ล่าสุดก็เพิ่งกลับมาจากบุรีรัมย์อีก
ไป 2-3 รอบแล้ว
<laughs> ใช่ครับ
ไปแบบบ่อยแล้ว
ครับผม
โอ้แล้วเป็นไงพี่หยองแล้วตัวรถตั้งแต่ที่ผมเห็นล่าสุดอะ มีอะไรเปลี่ยนไหมครับหรือว่าเปลี่ยนแค่ชิ้นแดงตรงนี้
แล้วก็เปลี่ยนเป็นถังน้ำใช้เป็นถังน้ำมันเดิมเพราะว่าผม
อ่ะทำไมครับ
ไม่อยากจะปาดบางคนข้างใต้
อ๋อ
ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนๆของเบลน่าจะมีนะตอนที่ผมไปทำอยู่นครสวรรค์
มันต้องปัด ครับใช่
ที่ผมจะต้องปาดใต้บังโคลนเพื่อที่จะใส่ถังน้ำมันมีเนียม
ทางมันใหญ่ อันนี้ที่ไม่อยากบอดเพราะว่าเพราะชิ้นนี้หรือเปล่าพี่ใช่ไหม
ใช่เพราะชิ้นนี้มันเป็นชิ้นตัวเดียวกันกับใต้บังโคลนครับก็เลย
อ๋อ ครับ อ๋อ
เลือกใช้เป็นถังเดิมไปก่อน
แล้วมีปัญหาไหมพี่ถังมีเนียมตัวนั้นที่ใช้ออกทริปมา
ไม่มีครับ
ยังนะ
ครับผม
ก็คือปกติหมดเลย ถือว่าดีถือว่าดี แล้วก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมครับก็มีแค่นี้แหละเปลี่ยนล้อไปกลับเป็นล้อดำมั่งล้อแม็กมั่งครับ
ล้อซี่มั่งล้อแม็กมั่ง
ครับผม
อ่ะแล้วพี่หยองเดี๋ยวดูระบบไฟหน่อยของคันนี้
นี่ได้ครับผมระบบไฟ
ระบบไฟดูระบบไฟ อันนี้ต่อผ่านกุญแจหรือว่าต่อผ่านแบตครับพี่หยอง
ต่อผ่านสวิตช์กุญแจครับเพราะว่า ไฟท้ายของ CBR ชุดไฟ CBR มันจะเปิดกุญแจติดอยู่แล้ว
ใช่ใช่ลืม <laughs> ลืม
ครับผม
เนาะ
นี่อันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวครับ
มันใช้ไฟแบตอยู่แล้ว โอ้โห พร้อมกันเลย ให้ดูแบบนี้นะครับ อันนี้มันเป็นไฟเขาเรียกอะไรพี่หยองไฟท้ายไฟเลี้ยวในตัว
ไฟท้ายไฟเลี้ยวในตัว
ใช่ไหม
ตัวนี้เหรอครับ
ครับ
มันแยกกันใช่ไหมเรามันจะแยกกันอยู่แล้ว
อ๋อแยกกัน
ครับผม มันเป็นของ
แล้วโอ้นี่มีไฟใต้ท้องด้วย
ครับผมมีไฟใต้ท้องด้วย
นี่มีไฟใต้ท้องด้วย เห็นไหมเป็นเส้นเลย
ครับผม
โอ้โห แล้วเรื่องราคาล่ะพี่หยองถ้าแบบ เราสามารถทำให้ลูกค้าได้ไหมพี่
ถ้าจะเอาแบบสภาพนี้เลยนะถ้าสภาพนี้เลยผมว่า ผมยังไม่ได้คิดราคาจบให้เขาว่ามันจะประมาณเท่าไหร่แต่ถ้าจะแบบเป็นอะไรแบบโช้คหลังเวฟนะครับผมล้อตัวนี้นะครับแต่ไม่ได้ยางใหม่อะไรเงี้ยส่วนเรื่องราคานะผมก็ถ้าจะเป็นแบบสภาพนี้เลยทำสีล้อด้วยแล้วก็โช้คตัวนี้ด้วยผมยังไม่ได้คิดราคารวมว่ามันประมาณเท่าไหร่นะครับ
ครับ
น่าจะประมาณ 7,000 กว่าถึงเกือบ 8,000 ได้ครับแต่ถ้าจะเป็นแบบว่าเป็นโช้คหลังเวฟมือสองล้อ ล้อตัวนี้แหละแต่อาจจะเป็นล้อดำไม่ใช่ล้อดิสนี้ครับ
อ๋อนี่ดิสครับ
ก็คือเป็นล้อ10 นิ้วนี่แหละ
ครับ
แล้วก็ยางสภาพเดิมถ้าได้ติดล้อมามือสองเนี่ยครับ ผมลองคิดรวมๆแล้วรวมระบบไฟอะไรครบหมดประมาณ 6,900
1,900
ครับผม 6,900
อืม
แต่ก็อยู่ที่ความต้องการของลูกค้าว่าต้องการทำแขนลากแบบนี้หรือต้องการที่จะ ทำให้มันแข็งแรงกว่านี้นะครับผม
ครับ
นี่เราต้องคุยกับลูกค้าอีกทีหนึ่งครับถ้าตอนนี้ก็มีคนที่สอบถามเข้ามาแต่ผมก็ยังแบบว่ายังไม่รับเพราะว่า
ยังไม่รับ
เครื่องมือเลยไม่ค่อยพร้อมนะครับผม
ใช้เวลาเยอะ
ใช่ครับผม
ต้นทุนการทำแบบนี้มันคือเวลา
ใช่
ถูกไหมครับ
ใช่ก็คือคนที่ต้องรอได้จริงๆด้วยเพราะว่าจะให้ผมทำเฉพาะหางเดียวไม่ได้แน่นอนเพราะว่ามันจะเสียรายได้ของเราไปอีกอย่างใช่ครับผม
ถูกต้อง ทำเวลาว่าง
ครับผมทำเวลาว่างจะดีกว่านะครับ
ถูกไหม ใช่ครับ นะก็จริงๆไม่ได้พามาเชิงรีวิวรถหรอกรีวิวรถอะเคยรีวิวแล้ว
ครับผม
ผมอยากพามาดูพ่วงมากกว่า
ครับ
เนาะแต่บางคนถามว่าเอ้ยพามาดูอะไรวะผมอยากพามาดูรถพ่วง
<laughs> ครับ
นะแต่ถ้าจะดูรีวิวรถอ่ะมันมีอยู่ในช่องอยู่แล้ว
ครับ
นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะพี่หยอง
ใช่ครับก็แล้วก็อยากจะฝากแบบว่าหลายคนที่แบบเขามาถามมันแบบ
ครับผม ผลงาน
เป็นแบบเด็กๆบ้างมาเม้นถามว่า ทำแบบนี้จะโดนจับไหมอะไรเงี้ยคือมันก็อยู่ที่ดุลพินิจของตำรวจเขาเพราะว่า
ของตำรวจ ครับ
กฎหมายบ้านเรามันยังไม่มีรองรับ
ถูกต้อง
พ่วงข้างก็ไม่มีรองรับนะ
ถูกต้อง
ก็คือ ถ้าโดนจับก็ข้อหาดัดแปลงสภาพ
ถูกต้องครับ
ครับผมก็คือเจอจ่ายจบ
พ่วงล้อด้วยมันจะผิด
ใช่ครับ
จริงนะก็ ประมาณนี้นะครับ
ครับผม
ติดตามผลงานพี่หยองได้ที่
YouTube หยองมาครับนะผมหรือเพจหยองพาเที่ยวหยองสองล้อออนทัวร์นะผมหรือ Facebook หลักก็หยองมาครับนะครับ
อย่างมาครับอย่างมาครับ นะครับผมโอเคประมาณนี้
ครับผม
นะผมก็นะก็ทักไปคุยกับพี่หยองเอาแล้วกัน
ครับ
ครับผมมีอะไรก็สอบถามแกได้
ครับ
นะครับขอบคุณพี่หยองมากครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณเบลมากๆครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ